เหตุแห่งการได้มหาปุริสลักษณะ สามสิบสอง หนึ่ง มีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน วงเล็บลักษณะที่หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นมนุษย์ในภพชาติก่อน เป็นผู้สมาทานอย่างมั่นคงในกุศลกรรมบถสิบ สมาทานเป็นนิจไม่ถอยหลังในกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ในการให้ทาน การบำเพ็ญศีล การรักษาอุโบสถ ในการปฏิบัติดีต่อมารดา บิดา และสมณพราหมณ์ ในความเป็นผู้เคารพต่อผู้ใหญ่ในตระกูล และในกุศลอันเป็นปัจจัยให้สำเร็จพระสัพพัญญุตญาณ เพราะกรรมที่ได้ทำการสะสมพอกพูนเอาไว้ หลังจากตายไป ตถาคตจึงไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ ตถาคตย่อมเหนือกว่าเทวดาเหล่าอื่นในสวรรค์ โดยเหตุสิบอย่าง คือ หนึ่ง อายุทิพย์ สอง วรรณทิพย์ สาม ความสุขทิพย์ สี่ ยศทิพย์ ห้า ความเป็นใหญ่ทิพย์ หก รูปทิพย์ เจ็ด เสียงทิพย์ แปด กลิ่นทิพย์ เก้า รสทิพย์ สิบ โผฏฐัพพะทิพย์ ครั้นจุติจากโลกสวรรค์นั้นแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ จึงได้มหาปุริสลักษณะนี้ คือมีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน ขณะเหยียบลงบนพื้นฝ่าพระบาทราบเสมอกัน ขณะยกก็เสมอกัน ขณะจรดพื้นฝ่าพระบาททุกส่วนก็แตะพื้นพร้อมกัน มหาบุรุษถึงพร้อมด้วยลักษณะเช่นนี้ ถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ทรงธรรม ได้ครองราชย์โดยธรรม เป็นใหญ่ในแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต ทรงชนะสงครามแล้ว มีอาณาจักรมั่นคง มีรัตนะเจ็ดประการ คือ หนึ่ง จักรรัตนะ สอง ช้างรัตนะ สาม มารัตนะ สี่ มณีรัตนะ ห้า หญิงรัตนะ หก คหบดีรัตนะ เจ็ด ปรินายกรัตนะ พระราชบุตรของพระองค์มีเกินกว่า หนึ่งพัน คน ล้วนอาจหาญแกล้วกล้า สามารถย่ำยีเหล่าข้าศึกได้ พระองค์ทรงชนะโดยธรรม ไม่ต้องใช้การปรับและการออกคำสั่งประหาร หรือการทำร้าย ทรงครองแผ่นดิน มีมหาสมุทรเป็นขอบเขต ไม่มีหมู่โจรผู้ทำอันตราย มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ไม่มีภัยอันตรายใดๆ เมื่อเป็นพระราชาจะได้ผลข้อนี้ คือไม่มีมนุษย์ที่เป็นข้าศึกศัตรูคนใด จะสามารถครอบงำทำให้หวั่นไหวได้ ถ้าหากว่า มหาบุรุษทรงออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้กำจัดกิเลสได้แล้วในโลก เมื่อเป็นพระพุทธเจ้าจะได้ผลข้อนี้ คือไม่มีเหล่าข้าศึกศัตรูภายใน คือราคะ โทสะ หรือโมหะ ไม่มีเหล่าข้าศึกศัตรูภายนอก คือสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือใครๆในโลกนี้จะข่มได้ พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกรรมที่สมควรกับมหาปุริสลักษณะเช่นนี้ไว้แล้ว พระโบราณกะเถระทั้งหลาย จึงกล่าวคาถาประพันธ์ในลักษณะนั้นว่า มหาบุรุษทรงยินดีแล้วในคำสัตย์ ในกุศลกรรมบทสิบ ในการฝึกฝนอินทรีย์ ในการสำรวมด้วยศีล ในความเป็นผู้สะอาดทางกาย วาจา ใจ ในการดำรงอยู่ในศีล ในการรักษาอุโบสถ ในการไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ทรงสมาทานประพฤติทุกอย่างอย่างมั่นคง เพราะกรรมนั้น มหาบุรุษเข้าถึงสวรรค์ เสวยความสุขที่น่าเพลิดเพลินยินดี จุติจากสวรรค์แล้วมาเกิดในโลกนี้ ทรงเหยียบแผ่นดินด้วยพระบาททั้งสองอันราบเสมอกัน พวกพราหมณ์ผู้ทำนายลักษณะมาประชุมกันทำนายว่า พระกุมารนี้มีฝ่าพระบาทราบเสมอกัน ไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือบรรพชิต ก็ไม่มีใครสามารถจะข่มได้ พระลักษณะนั้นเป็นนิมิตส่องความนั้น พระกุมารผู้มีลักษณะเช่นนั้น เมื่ออยู่ครองเรือนทรงสามารถครอบงำพวกอื่นและข่มเหล่าข้าศึกได้ มนุษย์ใดๆในโลกนี้ไม่มีใครสามารถข่มหรือย่ำยีได้ เพราะผลแห่งกรรมนั้น ถ้าพระกุมารผู้มีลักษณะเช่นนั้น ทรงมีความพอใจยินดีในเนกขัมมะออกบวช จะมีปัญญาเห็นแจ้งประจักษ์ เป็นอัครบุคคลผู้สูงสุดกว่าคนทั้งหลาย ไม่มีใครสามารถข่มได้ นี้เป็นสภาวะธรรมดาของพระกุมารนั้น